ขอให้พวกเราตั้งอกตั้งใจปฏิบัตินะ หลวงพ่อก็แก่ลงทุกวันนั้นเคียบเข็นพวกเรา ได้ไม่นานก็จะหมดเรี่ยวหมดแรง ได้แต่นั่งให้พวกเรามองเฉยๆเอาต่อไปนะ ครูบาอาจารย์ทั้งหลายพอแก่ๆแล้ว คนก็เข็นออกมา ให้กราบให้ไหว้อะไรอย่างเงี้ยนะ ที่จะมาจ้ำจี้จ้ำไชไล่ทุบไล่ตีทำไม่ไหวอ่ะ เพราะเราต้องพยายามทุบตัวเองให้ได้นะ สอนตัวเองเตือนตัวเองให้ได้ ช่วยตัวเองให้ได้มากที่สุด ชาวพุทธเราไม่พึ่งสิ่งอื่นนะ เราพึ่งตัวเอง สิ่งที่เราเราเป็นที่พึ่งสำหรับตัวเราเองนะคือสติสัมปชัญญะนี่สติปัญญานั่นแหละ คอยรู้สึกกายคอยรู้สึกใจไป คอยดูความจริงของกายคอยดูความจริงของจิตใจไป รู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรนะตัวนี้ตัวสัมปชัญญะ อย่าเอาเวลาไปเล่นมือถือเยอะๆเล่นเน็ตเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าเรามีสัมปชัญญะเราก็รู้ว่าไม่ควรเพราะอะไร เราไปเล่นแล้วสติเราหายหมดเลย หรือกิเลสที่ยังไม่เกิดก็เกิดกิเลสที่เกิดแล้วก็แรงขึ้นกุศลที่เคยมีก็หายไปกุศลใหม่ก็ไม่เกิดอะไรเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นเรา พึ่งตัวเองนะตรวจสอบตัวเองเป็นระยะระยะไป มีสติรู้กายรู้ใจเนี่ยต้องรู้อยู่ให้มากที่สุดนะ แล้วก็มีสัมปชัญญะกำกับไหมสิ่งที่เราปฏิบัติอยู่เนี่ยอยู่ในร่องในรอยที่ถูกต้องไหมหรือทะเลถลายออกไปแล้ว หลายคนภาวนามาหลายปีนะแล้วบอกไม่ได้ไม่ได้ ไปดูตัวเองทำไมมันไม่ได้สักที มันเอาเวลาไปถลายซะเยอะเลย ขอเล่นโน้นหน่อยขอเล่นนี้หน่อยนะ หมดเวลาไปวันหนึ่งวันหนึ่ง พยายามช่วยตัวเองให้มากนะ เอาอย่างหลวงพ่อให้ได้สิเราเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อ หลวงพ่อเรียนจากท่านพ่อลีนะท่านบอกว่าให้หายใจเข้าพูดออกโท หลวงพ่อทำอย่างนั้นยี่สิบสองปีไม่เลิกเลยนะ ไม่ต้องมาสั่งซ้ำเลยนะ หลวงปู่ดูลบอกให้ดูจิตหลวงพ่อดูจิตทุกวันเลยนะไม่เลิกนะไม่ต้องมีใครมาสั่ง ดูตลอดเลยนะ งั้นมันไม่แปลกหรอกว่าทำไมบางคนปฏิบัติเราได้ผลเร็วบางคนปฏิบัติเราได้ผลช้า ไอ้ที่ว่าได้ผลช้านะส่วนใหญ่คือไม่ได้ปฏิบัติ เอาเวลาไปหลงอยู่ในโลกของความคิดไปเพลิดเพลินไปเล่นอะไรเพลินเพลินไปนะ หลวงปู่ดูลท่านถึงบอกว่าการปฏิบัตินั้นไม่ยากยากเฉพาะผู้ไม่ปฏิบัติ อ่านหนังสือมามากแล้วต่อไปนี้อ่านจิตตนเองเนี่ยที่ท่านสอนหลวงพ่อนะประโยคนี้เท่านั้น นะ แล้วหลวงพ่อก็ติดปฏิบัตินะก็เข้าใจ คำสอนอันนี้ขึ้นมา ขอให้พวกเรานะเป็นคนดีมีศีลมีธรรมนะ มีสติรักษาจิตใจไป รู้อะไรควรอะไรไม่ควร ขอให้เจริญในธรรมนะ ถ้าทำอย่างที่หลวงพ่อบอกก็เจริญในธรรมละ
ทำเหตุให้มากแล้วผลมาเอง อยากได้ผลมากๆมันไม่มีประโยชน์อะไร ทำเหตุให้มากแล้วผลมันมาเอง ทำเหตุคือเจริญสติไว้ทำสติให้มาก ศีลที่ไม่เคยมีก็จะมีสมาธิที่ไม่เคยมีก็จะมี ปัญญาที่ไม่เคยมีก็จะมีขึ้นมาได้ อาศัยสติเป็นตัวตั้งต้น พระธรรมเทศนาของหลวงพ่อปราโมทย์ ปาโมชฺโช วัดสวนสันติธรรม แสดงธรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่